เดินตามเร็วเดินตาม มาแล้วเฮ้ยมีไปอะตัวเล็กอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง <laughs> บ๊ายบาย
Yeah.
หนูจะเล่าให้ฟังว่า คือเรามีการไปซ้อมทีม N5 กัน และทีเนี้ยแล้ววันแรกอ่ะหนูก็ไปซ้อมตามปกติ แต่คือตอนเช้าอ่ะตอนตรวจ ATK อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกท้องไส้ไม่ค่อยดีหลานหนูก็บ่นกับ member เจอใครก็บ่นรู้สึกปวดท้องจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ทนนะคะ ทนจนถึงตอนเย็น วันนั้นก็กำลังนั่งกินข้าวอยู่นิวก็นั่งกินแซลมอนดองตรงข้ามหนูนี่แหละ <laughs> ก็รู้สึกไม่ไหวแล้ว เพราะว่าระหว่างที่ซ้อมอะพี่หวานก็ถามตลอดเลยพักไหมฟ้อนกลับบ้านไหมนู่นนี่นั่น member ก็ถามอะไรอย่างเงี้ย จนสุดท้ายหนูก็รู้สึกว่าเราอุตส่าห์มาซ้อมแล้วเราอุตส่าห์แบบ ตรวจ ATK แล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าต้องซ้อมก็เลยฝืนซ้อมไปนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยตอนเย็นอะ ซมทุกคน ทุกคนกำลังกินข้าวอยู่คือหนูก็สั่งข้าวมาเหมือนกันใช่ไหมแล้วหนูอ่ะกินได้แค่ครึ่งชิ้น หนูยังบอกพี่มิวกับแบมบูอยู่เลยว่าแบบ โอ้ฉันกินน้อยในรอบหลายวัน แล้วก็กินไม่หมดก็ห่อเก็บไว้ สุดท้ายก็ไข้ขึ้นตรงนั้น แล้วก็นั่งนอนซม ทุกคนก็กินข้าวหนูก็นอน จนสุดท้ายพี่มิวรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว พี่มิวก็เลย อันนี้ต้องขอบคุณพี่มิวนะคะ พี่มิวสั่งยามาให้ สั่งพารากับคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยมาให้กิน แล้วก็ให้หนูกิน จนสุดท้ายพี่มิวบอกว่าฟอนกลับเถอะ คือตอนแรกพี่มิวบอกหลายรอบแล้วฟ้อนกลับไหมแบมบูก็บอกกลับไหมกลับไหมหนูก็บอกไม่กลับไม่กลับ เพราะว่ารู้สึกว่าอีกแค่3 ชั่วโมงมันก็จะเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
I am 48 Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am 48 Application บน App Store และ Google Play